สวัสดีครับ
เริ่มแล้ว โอเค
โปรเจคเตอร์เอาเลครับผมวันนี้เรามาแนะนำ ตัวขาแขวนโปรเจคเตอร์ครับ hanger นะครับ วันนี้เราจะใช้กับสินค้าคือโปรเจคเตอร์ Epson นะครับ Smart Series นะครับ น้ำหนัก สองจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ ส่วน hanger ตัวนี้นะครับ รองรับน้ำหนักได้ สิบ กิโลนะครับ หลายท่านสงสัยมานะครับ ว่ามันแขวนใต้เครื่องมันแขวนได้หรือเปล่านะครับ นะครับ เพราะว่าเห็นไปหาบล็อกมาใส่กันเยอะเลย นะครับ เดินหายากหน่อยนะครับบล็อก อุปกรณ์เราซื้อมาปุ๊บในกล่องนะครับ มีเลยครับ ตัวนี้นะครับไว้สำหรับยึดโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นขาเหมือนขาแมงมุมนะครับ ยืดหดได้นะครับ ตัวต่อนะครับ ต่อตัวนี้ก็จะเข้าตรงนี้เลยครับชวบนะครับมันจะต่อเข้ากันนะครับ อ่า ก็จะมีน็อตยึดตรงนี้นะครับ อีกนะครับ สามารถยึดได้นะฮะ ก็คือปรับได้ฮะก้มเงยนะครับ นั่นไงร่วงเลย นะครับ ตัวนี้ เพจสำหรับยึดเพดานนะครับ แล้วก็ตัวยืด สามสิบถึงหกสิบ เซนนะครับ ตัวยืดก็จะมา ติดกับตัวนี้นะครับ ตัวยืดมันจะมาติดกับตัวนี้ อย่างนี้นะครับ อ่า นี่หนึ่งท่อน สามสิบ เซนนะครับ ถ้าไม่ต้องการใช้ก็ถอดออกนะครับ ส่วนเพจนะฮะ เพจจะมายึดกับ ตัวต่อหรือว่าถ้าเราไม่ใช้ตัวต่อมันก็ยึดได้เลยนะครับ เนี่ยเสียบเข้าไป ก็จะออกมาแบบนี้นะครับผม อุปกรณ์ มีหกเหลี่ยมให้นะครับ มีน็อต มีขาตัวสั้นนะครับ ให้นะครับในกล่องในซอง เครื่องมือ ไม่ต้องใช้อะไรมากเลยครับ เครื่องมือเราก็ใช้หกเหลี่ยมตัวนี้นะครับ มีมาให้ เทเทล่วงล่วงล่วงอ่า ใช้ควงแค่นี้ครับ ที่เราใช้ ประกอบออกมานะครับ Epson Smart Series มี จุดยึดอยู่สามจุดนะครับ นี่เลยครับ หน้าเครื่องนะครับ ซ้ายหน้าเครื่องขวานะครับ แล้วก็ตำแหน่งกลางนะครับ ยึดแค่ สามขานะครับ ขาที่สี่เราก็ใส่ไว้ค้ำยันไว้อย่างเงี้ยฮะ ใส่ไว้เท่ๆ ครับผม เพราะเขาทำมาให้สามแค่นี้ก็รองรับน้ำหนักได้แล้วครับ สามารถที่จะดึงตัวโปรเจคเตอร์ให้ลอยมาได้ครับ สบายมากครับ อ่า อันนี้เราก็ยืดให้ดูแบบสุดเลยครับ สามสิบถึงหกสิบ เซนนะครับ เพจเรียบร้อยนะครับ ก็ดูตำแหน่งให้ดีแล้วกันนะครับ ที่สำคัญเราอาจจะสับสนกัน หน้า ด้านนี้ หันไปทางไหนก็ได้ครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ พอเวลาเรายึดมามันจะพอดีนะครับ แล้วมันก็จะมีรูปรับก้มก้มเงยตรงนี้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือสามารถปรับก้มเงยได้นะครับ ก็คือมันจะเอียงอย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะปรับเราก็ปรับน็อตให้มันเอียง แต่จริงๆอยู่ center ดีที่สุดนะครับผม ก็จบคลิปครับผม ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม